สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมนะครับ หลังจากไม่ได้ทำคลิปให้ชมมาหลายวันเลยนะครับ ไปออกงานที่เมืองทองธานี วันนี้ก็ขอพักผ่อนเติมพลังด้วยเมนูแซ่บๆกับตำเหลาแซลมอน พริกขี้หนูแห้งความเผ็ดตามชอบ วันนี้เชฟชาติใส่เยอะนิดนึงนะครับ ตามด้วยผงชูรสตามชอบเช่นกัน แล้วก็โขลกพริกแห้งให้แหลก ได้แล้วเติมเป็นพริกขี้หนูสดลงไปได้ตามชอบ แล้วก็โขลกซ้ำให้พริกพอแหลก ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวความหวานตามชอบนะครับ ตามด้วยน้ำปลาร้าสูตรส้มตำอันนี้เชฟชาติต้มเองนะครับ เดี๋ยวจะมาแจกสูตรน้ำปลาร้าสูตรนี้กัน ลงไปเยอะได้เลยนะครับ สูตรนี้รสชาติจะนัวไม่เค็มโดด เราจะใส่เฉพาะน้ำปลาร้านะครับ จะไม่ใส่เป็นน้ำปลาลงไป แล้วก็โขลกคลุกเคล้าให้น้ำตาลละลายนิดนึง ตามด้วยมะนาว 1-2 ลูก ความเปรี้ยวตามชอบ แต่เราจะบีบมะนาวประมาณ 2-3 ซี่ก็พอนะฮะ ที่เหลือเราจะใส่ลงไปทั้งเปลือกอย่างนี้นะครับตำแซลมอนของเราก็จะมีกลิ่นหอมของเปลือกมะนาวด้วยนะครับ อย่างไรแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปแจกสูตรอาหารให้ชมกันเช่นเคยนะครับ อยากให้ทำเมนูอะไรให้ชมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ แล้วก็รวมถึงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเชฟชาติเลยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กัน ตามด้วยมะเขือเทศจะเป็นมะเขือเทศสีดา หรือว่ามะเขือเทศลูกเล็กก็ได้นะฮะมะเขือเทศลูกเล็กของเชฟชาติยังไม่แดงนะฮะก็เลยไม่ได้ใส่วันนี้ใส่เป็นมะเขือเทศสีดาลงไป ประมาณ 5-6 ลูกเลยนะครับ ชอบทานก็ใส่เยอะได้ ได้แล้วก็คลุกเคล้ารสชาติให้เข้ากัน แล้วเราก็จะมาสไลด์ปลาแซลมอนใส่ลงไป อันนี้ซื้อมาครึ่งตัวนะฮะแล่ให้เด็กๆทานไปแล้วครึ่งหนึ่งเชฟชาติก็มาแล่ส่วนท้องนี้แล้วใส่ลงไปจะอร่อยมากส่วนนี้ แล่ชิ้นโตเต็มปากเต็มคำได้แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็แล่ส่วนลำตัวลงไปด้วยนิดนึงนะฮะที่เหลือก็จะไว้ทำชูชิให้เด็กๆทานกัน แล้วก็คลุกเคล้ารสชาติให้เข้ากันก็พอนะครับไม่ต้องโขลกเดี๋ยวเนื้อปลาแซลมอนจะแตก จัดลงจานพร้อมรับประทานมาแซ่บๆด้วยกันครับเนื้อปลาแซลมอนสดๆวันนี้ก็จะทานคู่กับขนมจีนแล้วก็จะมีผักเคียงมีมะระขี้นกด้วยนะครับกรอบๆเลย วันนี้ก็ขอพักผ่อนเติมพลังอีกหนึ่งวันนะครับหลังจากเสร็จงานจากเมืองทองก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะที่ให้กำลังใจ น้ำลำไยเย็นๆเชฟชาติมีสูตรด้วยนะครับ นี่นะฮะใส่ข้าวหอมลงไป1ป๊อกนะฮะ โอ้โหชื่นใจเลยตำเหลาแซลมอนสดๆเผ็ดๆกับน้ำลำไย เหล้าป๊อกลองนำไปทำทานกันดู EP นี้เชฟชาติลาไปก่อนสวัสดีครับ